ใช้พันธุ์ดี ระยะปลูกไม่แน่น ให้น้ำหลังปลูกและช่วงดินแห้ง ใส่ปุ๋ย2 ครั้ง มันไดหญ้า สำรวจโรคและแมลงด้วยนะครับ
สุดยอด สุดยอด 120 วันก็ขายได้เงินแล้ว
อยากรู้อะไรเพิ่มเติม สอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ
ปลูกข้าวโพดหลังนา เกษตรกรมั่นใจ รายได้แน่นอน
คุณกำลังฟัง สถานีวิทยุมก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ ในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมกขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
วันนี้เราจะไปกันที่
บ้านของคุณจอย
เรียนที่อัดอยู่ เรียนไปเรื่อย
บ้านของคุณจอย
คุณจอยเนี่ยเป็น Young Smart Farmer ที่เขา เข้ามาในรุ่นของประมาณรุ่นเดียวกับของคุณตั้มประมาณปี 58 59
58 59นี่ก็ผ่านมาประมาณ
ใช่
ๆก็แก่แล้วนะ
ไม่ใช่เป็นบุตรเกษตรกรเขาไม่ใช่แก่58ไม่ใช่อายุ58 59ปี58 59เขาไปทำเรื่องของผักสลัด ซึ่งขั้นตอนเขาเนี่ยมีครบทุกกระบวนการเลย ตั้งแต่ในเรื่องของเพาะเมล็ดพันธุ์เรื่องของต้นกล้าขาย จำหน่ายต้นอ่อนอะไรต่างๆ จนถึง เป็นผักสลัดโรงเรือนแล้วก็ออกส่งจำหน่ายมีทุกครบทุกขั้นตอน
สวัสดีค่ะ เจ๊จอยค่ะ ปุญญพรเทียมสุชาติเจ๊จอยก็เป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็คือหันมาทำเกษตร จริงๆแล้วจบการเงินค่ะ แต่ว่ารักการทำเกษตรก็เลยหันมาทำเกษตร
ฮะ เรียนจบการเงิน นี่มันคนละสายงานกันเลยนะครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ค่ะทำต้นกล้าอยู่ค่ะทำต้นกล้าเพื่อให้เครือข่ายของเราได้ปลูกผักอินทรีย์ผักปลอดสารพิษ
กลุ่มเครือข่ายที่คุณจอยว่าคืออะไรครับ
ตอนนี้เราใช้กลุ่มว่าเครือข่ายเกษตรกรภาคตะวันออกที่เราเคยใช้อยู่ตั้งแต่ทีแรกแต่หลักๆคือจะมีกันอยู่ไม่กี่คนนะคะ ก็จะมีว่านของศูนย์บ่มเพาะพี่สารสวนสารลักษ์ แล้วก็มีคุณปอพอเพียงแล้วก็มีลุงพจน์บ้างมาช่วยให้คำปรึกษา
แล้วอะไรที่ทำให้คุณจอยหลงรักเกษตรได้ขนาดนี้ครับเนี่ย
แม่เป็นเกษตรค่ะแม่เป็นเกษตรจังหวัดมาก่อนแล้วก็ครอบครัวที่บ้านเนี่ยพ่อทำนาเป็นชาวนาก็คลุกคลีอยู่กับการเป็นเกษตรมาตลอด ก็เลยหันกลับมาทำเกษตรดีกว่าเมื่อก่อนจอยทำอยู่ที่ศูนย์บ่มเพาะศูนย์บ่มเพาะเนี่ยจะเป็นศูนย์บ่มเพาะที่เกษตรเขาจัดขึ้นมาแล้วเราก็จะไปรวมกลุ่มกันตรงนั้นเพื่อสร้างให้มีงานให้คนเข้ามาเรียนรู้ตรงนั้นก็จะเริ่มของการปลูกผักปลูกกล้าเราก็ทำกันตรงนั้นมาก่อนลองผิดลองถูกกันมาเรื่อยๆจนแบบวันหนึ่งเราแบบเฮ้ยเราลงตัวแล้วเรารู้สึกว่าเราเชี่ยวชาญอะเรารู้สึกเราเชี่ยวชาญในด้านการเพาะกล้าไม่มีใครทำแบบกล้าได้แบบใหญ่แข็งแรงเท่าเราอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาความรู้ตรงเนี้ยกลับมาพัฒนาที่บ้านเรางั้นเราก็จะเป็นแบบส่วนกลางของการทำกล้า ทุกคนจากที่ไปรวมกันทุกคนก็เริ่มโตเราก็เริ่มแยกกัน ไปทำ จอยก็มาทำในส่วนของการทำกล้า แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆ
เริ่มแรกเลยคุณจอยเพาะต้นกล้าอะไรบ้างครับ
ก็เป็นกล้าสลัดค่ะเป็นกล้าสลัดเป็นหลักเลยเพราะว่าในแปลงที่ศูนย์บ่มเพาะเราจะเน้นของสลัดเพราะว่าราคามันค่อนข้างดีแรกๆเราก็แบบทำตายบ้างตายบ้างแห้งมั่งเมล็ดไม่โตปลูกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยทุกอย่างเมล็ดพันธุ์ไม่ดีเราเจอมาหมดแล้ว
ปัจจุบันปลูกผักทั้งหมดกี่ชนิดครับ
ผักสลัดก็มีอยู่ประมาณ 5-6 ชนิดอะค่ะ
เป็น red oak green oak green cos butterhead Finley red cos red coral
ฮะอะไรนะครับขออีกรอบ
เป็น red oak green oak green cos butterhead Finley red cos red coral
เอาตรงๆนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่รู้จักเลยครับ ปากคุณจอยพาผมไปรู้จักหน่อยครับ
อันนี้ก็คือเป็นตัวหลักเราจะดูตัวหลักก่อนเลยก็คือเป็น green oak green oak นะคะ ตัวนี้ red oak red oak แล้วก็นี่ตัว อันนี้ green cos เรียก green cos อันนี้จะเป็นตัวหลักเลย เป็นสลัดหลักอันนี้ถ้าเป็นตัวรองก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Finley Finley butterhead อันนี้จะเป็นตัวรองลงมา อันนี้เขาเรียกว่า scarlet scarlet ก็คือม่วงแดงเนาะตามชื่อเนี่ยประมาณนี้ค่ะ scarlet ก็จะสีประมาณนี้อันนี้เป็นผักที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเป็น superfood ราชินีผักใบนะคะ kale แต่ส่วนใหญ่บ้านเราจะรู้จักเป็นตัวนี้ค่ะเราไปดู อันนี้เรียกว่า curly kale ค่ะ หรือ kale ใบหยิกนั่นเองบ้านเราจะรู้จักตัวนี้เป็นหลักแต่จริงๆแล้ว kale มันมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยอันนี้แต่ที่ของเราเนี่ยเราจะมีหลากหลายชนิดไว้ให้ดูค่ะอันนี้ kale ใบหยิกอันนี้ยอดนิยมอันนี้ก็เป็นตัวรองลงมาแต่ตัวนี้จะแพงที่สุดเลยเมล็ดพันธุ์อันนี้เขาจะปลูกยากโตช้าตัว Scarlet นะคะตัวนี้เราก็จะเอาไปเป็นทำผง อนาคตเราจะทำเป็นผง เคลสีม่วงค่ะที่มีสารแอนโทไซยาไนด์ไม่ใช่เนาะไซยานินใช่ไหมคะ แอนโทไซยานินโอ้ไม่รับมุกเลย
ใช่ยาที่กินแล้วตายหรือเปล่าครับ
แล้วไป
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าไซบีเรียน
ไซบีเรียนนี่คือพันธุ์สุนัขนี่ครับ
จะมีขนนิดหน่อยใช่ที่เรียกว่าไซบีเรียนเพราะว่าเขาจะมีขนเล็กๆเขาจะมีขนอ่อนๆเนี่ยเต็มเลยขนอ่อนๆข้างล่างเนี่ย แต่ว่าเขาโตเร็วมากลูกค้าถามว่าเอ้าแล้วเคลเราจะทานยังไงอ่ะจริงๆทานสดมันจะดีสุดส่วนใหญ่ก็ไปปั่นน้ำแต่ปั่นน้ำมันก็จะรสชาติผักๆนะคะ กินกับลาบดีที่สุดค่ะหมูมะนาวต้องเข้า ไม่ค่อยมีรสชาติขมเท่าไหร่ได้อยู่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่ง Dino Kale อันนี้เราจะเรียกจริงๆชื่อเขาเลยที่มาจากสายพันธุ์เลยเราเรียกว่า Lacinato kale แต่ว่ามันจำยากเราก็เลยเรียกว่า Dino Kale เพราะว่าใบเหมือนหางไดโนเสาร์เนาะเราก็เลยเรียกว่า Dino Kale Lacinato kale Dancing Blue kale มีหลายชื่อมากตัวนี้จะเป็นเขาเรียกใบยาว kale ใบยาวตัวนี้จะ รสชาติอร่อยที่สุดอันดับหนึ่งเนี่ยต้องกินกับหมูมะนาวแก้มน้ำเก๊กฮวยมีฟอง เข้ากันมาก ปลูกง่ายแต่ว่าถ้าสังเกตว่าอันไหนอร่อยสุดหนอนเยอะสุด อันเนี้ยคุณเลย เคลก็จะเป็นญาติกับคะน้าแต่ว่าถ้าเทียบกับน้ำหนักของเคลกับคะน้าแล้วเคลจะมีประโยชน์มากกว่าใน1ใบนะคะก็ต้องกินคะน้าประมาณ5โลอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหโรงเรือนใหญ่ขนาดนี้คุณจอยทำคนเดียวจริงๆเหรอครับ
จริงๆจังๆก็จะเป็นจอยคนเดียวที่ทำเป็นหลักแล้วก็จะมีน้องอีกคนนึงที่มาช่วยน้องก็คือเรียนอยู่ที่ KU ค่ะก็จะช่วยเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันไหนที่หยุดไม่มีเรียนอะไรก็ช่วยกัน
ปกติช่วยพี่เขาทำอะไรบ้าง
ก็ช่วยเพาะเมล็ดค่ะ เพาะเมล็ดใช่
แค่นั้น มีอื่นอีกว่า
แล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้
แล้วพี่เขาเป็นไงบ้างนิสัย
ดีค่ะ
ดียังไง
แล้วก็มีพี่ชายบ้าง ช่วยยกของผสมดินอะไรประมาณนี้ค่ะ
แม่
แม่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของคำปรึกษาเป็นหลัก
มีอะไรบ้างผักอะไรแม่อธิบายให้ผมหน่อย
แม่เรียกไม่ค่อยถูกแต่รู้ว่าเป็นผักสลัด มีไดโนเสาร์ kale แล้วก็มีไอ oak red green red butterhead มีหลายอย่างอะเรียกไม่ค่อยถูกอะลูก มีหลายอย่างอะเรียกไม่ค่อยถูกอะลูก
แต่ว่าถามนี่ลงยังไงให้น้ำยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของงานระบบ แฟนก็จะช่วยเสาร์อาทิตย์ช่วยดูเรื่องของงานระบบเดี๋ยวหนูขอสั่งระบบผ่านมือถือก่อนนะคะ
โอเคได้ครับได้เลย
IoT เลยเหรอ
ไม่โทรบอกผัวให้ปิดให้หน่อย <laughs> สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
บูบี้ครับผมครับสวัสดีค่ะ บูบี้ช่วยเจ๊จอยทำเนี่ยครับปลูกเพาะกล้าทุกวันเลยครับผม สวัสดีค่ะชื่ออบเชยค่ะอบเชยก็ช่วยพี่จอยเหมือนกันนะคะช่วยวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ช่วยหาลูกค้าด้วย อบเชยมีอะไรแนะนำอบเชยได้นะคะ สวัสดีครับ ชื่อขนครับ ผมชื่อขนครับ
ขนอะไรครับ
ขนส่งไม่ช่วยอะไรเลยขอขนมกินทุกวันขอขนมกินอย่างเดียวเป็นกำลังใจครับขนเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ
ถ้าผมอยากจะเริ่มปลูกสลัดแบบคุณจอยบ้างเนี่ยผมต้องเริ่มทำอะไรก่อนครับ
ก็คือจะเอาวัสดุปลูกที่เราผสมก็มาใส่ถาดค่ะใส่ถาดให้แน่นๆเลย
หนึ่งถาดมีกี่หลุมครับ
อันนี้เป็นถาด105ค่ะ ทั่วไปเขาจะใช้200ใช่ไหมคะที่เราใช้105เพราะว่าต้นกล้าจะได้แข็งแรงอันนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้นกล้าเราแข็งแรงด้วย อันนี้ก็คือเราจะใส่เมล็ดแล้วนะคะเราก็คือจะกดให้มันเป็นหลุมหรือว่าเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือง่ายหน่อย
อ๋อใช้นั้นเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าบางทีถ้าเป็นสลัดจะใช้ไม่ได้อันนี้เราจะปลูกเคลนะคะถ้า พอเราเป็นหลุมปุ๊บเราก็เริ่มใส่เมล็ดพันธุ์นะคะ
เมล็ดพันธุ์หาซื้อได้จากที่ไหนบ้างครับ
เป็นเมล็ดพันธุ์นำเข้าค่ะอันนี้เราก็ผ่านชิปปิ้งมานะคะสั่งผ่านชิปปิ้งมาเป็นเมล็ดพันธุ์ของจากอเมริกาเป็น USDA ค่ะเป็นออร์แกนิก ถ้าเป็นเมล็ดสลัดเนี่ยหลุมจะต้องตื้นหน่อย ถ้าลึกเกินไปเมล็ดเขาเวลาโดนน้ำปุ๊บมันจะแทรกลงไปข้างล่างแล้วมันจะงอกช้า ต้นก็จะโตไม่เท่ากันค่ะ
หลุมละกี่เมล็ดครับ
หนึ่งค่ะ แต่เวลาเราส่งลูกค้าเนี่ยเราคัดอยู่แล้วค่ะ เราคัดต้นที่ดีที่สุดต้นที่ใหญ่ที่สุดให้ลูกค้าอยู่แล้ว เราขายยกถาดก็จริงแต่ว่าจะเป็นต้นกล้าที่เราคัดค่ะต้นไม้เวลาปลูกเขาก็โตไม่เท่ากันอยู่แล้วเราก็คือเอาถาดใหม่มาเราก็เลือกต้นใหญ่ เพราะอย่างเงี้ยเราปลูกชนิดเดียวใช่ไหมคะเป็น curly kale แต่ลูกค้าอยากได้ curly kale บ้างอยากได้ scarlet บ้างก็ mix ไป หรือว่าลูกค้าอยากได้ทั้งถาดเป็นตัว curly kale เราก็จะคัดเอา เราปลูก2ถาดเนี่ยเราก็จะเลือกถาดต้นที่ดีที่สุดให้ลูกค้า1ถาดไป ถ้ารอบต่อไปเราก็เพาะใหม่ค่ะ
เมล็ดนำเข้าเนี่ยเฉลี่ยเม็ดละเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นเฉลี่ยเมล็ดเนี่ยตก เม็ดละประมาณ 2-3 บาทแล้วแต่ชนิดค่ะ ถ้าเป็นสลัดก็ตกประมาณ1 บาท ไอ้แล้วก็กบเมล็ดพันธุ์ สลัดเมล็ดเขาจะบางค่ะ มันชอบแทรกไปอยู่ข้างล่างวัสดุปลูก
แล้วแบบนี้ต้องพ่นน้ำเยอะไหมครับ
ก็แค่ให้หน้าไม่แห้งเฉยๆค่ะ อันนี้เพื่อให้หน้าไม่แห้งเพราะว่าถ้าหน้าแห้งปุ๊บลมมันก็จะพัดมันอาจจะทำให้เมล็ดพันธุ์หลุดออกไปได้
หน้าแห้งแบบนี้ก็ต้องทาครีมสิครับ
ต้องทาครีมค่ะเพราะว่าเดี๋ยวผิวเราจะเสีย ที่ถามว่าให้ความชื้นเท่าไหร่ใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะมันอยู่ตรงนี้ อันเนี้ย ก็คือเราก็ใส่จุลินทรีย์นมสดเข้าไปก่อน
ใส่จุลินทรีย์เท่าไหร่ครับ
20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะที่ผสมจุลินทรีย์นมสดนะคะลงไป เพื่อสร้างความชื้นใส่ประมาณครึ่งถาด ชื้นแต่ไม่แฉะค่ะแฉะเมล็ดจะเน่า เราก็เอาไปวางในที่ร่ม เนี่ยค่ะ รอให้เมล็ดงอกค่ะ หลังจากนี้ประมาณ2วันเมล็ดเริ่มเป็นงอกปุ๊บเราก็ถึงจะเอาไปรับแสง ค่ะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแล้วก็อากาศด้วย ถ้าสมมติช่วงนี้ฝนตกวันเดียวก็งอกละแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยอาจจะถึง3วันถึงจะเอาออกไปได้ อันนี้ค่ะก็เป็นโรงเรือนที่กล้าเริ่มโตแล้วเราก็จะย้ายเขาเข้ามารับแสงในโรงเรือนนี้ค่ะ พอเริ่มงอกปุ๊บเราก็เอาออกจากชั้นมารับแสงค่ะ อันนี้ด้านนี้จะเป็นแสงที่แบบมีร่มบ้างก็จะเขาเรียกว่าลำไร เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่ก็จะเอามารับแสงลำไร พอเมื่อไหร่เริ่มโตปุ๊บเราก็จะย้ายมาฝั่งนี้ อันนี้ก็คือเป็นต้นโตและ โตสำหรับที่จะส่งลูกค้า อันนี้คือเป็นต้นที่ลูกค้าจะต้องการรับ ส่วนอันเนี้ยมันก็จะดูแบบไม่สวยเพราะว่ามันเป็นต้นที่เราคัดที่สวยออกไปให้ลูกค้า เราก็จะเก็บต้นที่ไม่สวยเอาไว้ ส่วนในโรงเรือนเนี่ยเราก็จะมีระบบการให้น้ำที่เป็นพ่นหมอกเพื่อปรับอุณหภูมิของต้นกล้า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ต้นกล้าเนี่ยพร้อมส่งพร้อมปลูกแล้ว อันนี้ไซส์ยังไม่ได้แต่ลูกค้าขอก่อน <laughs> ก็เลยย้ายมาตรงนี้เลย
ต้องปลูกนานกี่วันครับถึงจะส่งออกได้
ถ้าเป็นเคลเนี่ยอยู่ประมาณ 3-4 สัปดาห์ ก็จะเป็นต้นใหญ่เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นสลัดก็ประมาณ 2 สัปดาห์ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะมีหลายสลัดเยอะแยะหลายสายพันธุ์ เพื่อสร้างความหลากหลายให้ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าที่เป็นฟาร์มหลักๆ ก็จะเป็นตัวหลัก Red Oak Green Oak Green Cos แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่เขาไปปลูกที่บ้านเขาชอบความหลากหลาย เราก็ใส่ความหลากหลายเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นกล้าสลัด mix
ปัญหาที่พบมีบ้างไหมครับ
เมล็ดพันธุ์ทำไมมันถึงไม่งอก เราเปลี่ยนวัสดุใหม่ วัสดุเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนหลายยี่ห้อผสมใหม่ปุ๊บสุดท้ายเราก็ได้ความรู้ใหม่ๆมาเช่น อย่างขุยมะพร้าวเนี่ยมันมีแทนนิน ซึ่งเราไม่รู้มาก่อนเราก็ต้องแช่น้ำล้างก่อนให้แทนนินมันหายไป แกบดำบางทีมันอาจจะเค็มไปเราต้องแช่น้ำก่อน อันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เมล็ดไม่โต แล้วก็อย่างเมล็ดเนี่ย เมล็ดพันธุ์ที่เราใช้มาทั้งหมดเนี่ย ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์นำเข้าเท่านั้น จะทำให้ต้นกล้าเราใหญ่ ส่วนใหญ่เกษตรกรที่เขาปลูกสลัดเขาจะใช้เมล็ดไทยซึ่งมันถูกกว่า แต่ว่าผลผลิตมันไม่ได้ด้วยเทียบกับน้ำหนักแล้วก็อัตราของการงอก แล้วก็อัตราการโตเมล็ดต่างประเทศจะดีกว่า แล้วเราก็เลือกที่มันเป็น USDA คือเป็นออร์แกนิก ปัญหาที่พบก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิ อุณหภูมิเป็นหลักเลย เพราะว่ายังควบคุมอุณหภูมิของกล้าไม่ได้ค่ะ ก็จะมีผลต่อแบบกล้าโตมั่งไม่โตบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนพวก แมลงรบกวนไม่มีเพราะว่าเรากลางคืนเราปิดโรงเรือน อันนี้คือเราเปิดให้โรงเรือนโฟตอนกลางวันค่ะ แต่ว่า standard เราคือเรายังเป็นกล้าที่ยังใช้ได้แล้วก็สวยงามอยู่ แต่เราอยากจะให้ดีไปกว่านั้น เราจะพัฒนาไปให้ดีกว่านั้น
ในนี้เราพ่นหมอกนานกี่วัน
ใช้เป็นตั้งเวลาค่ะ ก็ประมาณ 1-2 นาที เช้ากลางวันเย็น ค่ะ เพื่อลดอุณหภูมิ ได้ไหมคะได้สั่งผ่านมือถือค่ะ ต้องสั่งผ่านมือถือ
โทรสั่งสามีหรือเปล่าครับ <laughs> ว่าแต่ตอนนี้สามีคุณจอยอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ทำงานที่โรงงานค่ะเป็นวิศวกร
โอ้โห มีสามีเป็นถึงวิศวกรมิน่าล่ะถึงมีระบบพ่นหมอกอัจฉริยะ
เวงเปิดพ่นหมอกเวงเปิดพ่นหมอกในโรงเรือนให้หน่อยดิโรงเพาะกล้า ใครอยากดูโรงเพาะกล้าโอเค
ปอน
มาแล้วนะคะหลบหลบก่อน
ปอนมันจะมาแล้วนะ
ฮะ จะมาแล้ว เดี๋ยวครับ เดี๋ยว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 ผมกับตากล้องขอหลบก่อน แล้วถ้าเกิดเขาติดธุระอยู่ล่ะครับ
ใหญ่กว่าเจ้าของโรงงานก็เมียนี่
ก็เมียนี้ก็เมียนี้
นะคะ
เอาละครับ และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือระบบพ่นหมอกนั่นเอง โดยระบบพ่นหมอกนี้จะทำงานทุกวันในช่วงเช้า กลางวัน และบ่าย 3ครับ เปิดครั้งหนึ่งก็ประมาณ 2 นาทีครับ เพื่อปรับอุณหภูมิในโรงเรือน ส่วนตรงนี้เป็นระบบสปริงเกอร์น้ำ คุณจอยจะปล่อยน้ำครั้งละ 2 นาที วันละ 3 ครั้งครับ เริ่มแรกเลยตอน 6 โมงเช้าเพื่อล้างใบ พอช่วงเที่ยงก็จะเปิดอีกครั้งเพื่อปรับอุณหภูมิ และสุดท้ายตอนบ่าย 3 ครับ และในช่วงเย็นคุณจอยก็จะฉีดชีวภัณฑ์อย่างไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อราครับ BT ป้องกันหนอนประมาณนี้ครับ แล้วต้นกล้าที่ถูกเพาะจนโตได้ระยะหนึ่งแล้ว คุณจอยไปส่งที่ไหนต่อครับ
ก็จะมีของปอเนี่ยปอจะเป็นตัวหลักที่วิ่งส่งเพราะปอเนี่ยเป็นผู้ผลิตดินให้กับเครือข่ายของเรา
กระจาย
จะต้องวิ่งส่งดินให้ลูกค้าเป็นหลักเมื่อมีดินก็จะมีกล้าสลัดติดไปด้วยมีจุลินทรีย์ติดไปด้วยประมาณนี้ปอก็จะเป็นคนวิ่งหลัก
ปอก็จะมารับจากจอย
ใช่ค่ะ
จอยก็เป็นผลิต
ใช่
ครับ
แล้วคุณปอหาลูกค้าจากช่องทางไหนครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากเกษตรให้มาบ้างแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ใช้ดินเดิมอยู่แล้วเวลาเราไปออกงานอย่างเช่นงานเกษตรเนี่ยเราได้ลูกค้ากลับมาเยอะมาก ค่ะลูกค้าก็ตามมาเราก็ไปเป็นแพ็กเกจแบบนี้
อ๋อ
ค่ะแล้วก็จะมีศูนย์เรียนรู้อยู่ที่ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ของว่านก็จะเป็นแปลงใหญ่เลยเป็นสลัดใหญ่ทั้งหมดอยู่ในนั้นจอยก็จะเป็นบริหารต้นกล้าให้กับปอแล้วก็ให้กับศูนย์บ่มเพาะ ในกลุ่มเราเนี่ย เป็นผู้ผลิตส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ขายส่วนหนึ่งก็จะมีตลาดมศิลปากรที่เคยมีนะคะก่อนโควิดเนาะแล้วก็ออกบูธเซ็นทรัล ประมาณนี้ค่ะของเอิร์ธเซฟเราก็เคยทำมาก่อนนะช่วงนี้เราก็หยุดเพราะว่ามันเป็นช่วงของโควิดเราก็ไม่ได้ออกห้างเลย แล้วก็ส่งท็อปบ้าง
นอกจากนี้แล้วตลาดออนไลน์มีช่องทางไหนอีกบ้างครับ
ตอนนี้หลักๆก็จะเป็น Shopee ค่ะ Shopee Facebook เริ่มจาก Facebook ก่อนโพสต์ก่อนว่าเราทำอะไรเราทำให้คนรู้ก่อนว่าเรามีอะไร เราก็ทำเพื่อปลูกด้วย ปลูกในเครือข่ายก่อนเครือข่ายยังไงเครือข่ายไม่อยากเพาะกล้าหรอกเพราะว่ามันเป็นการรัดขั้นตอนถ้าเราเพาะกล้าให้เราเพาะกล้าให้เครือข่ายเครือข่ายเพื่อนใช้เราอยากได้ลูกค้าคนอื่นเพิ่มเราก็โพสต์ว่าตอนนี้เราทำอะไรเพื่อนก็เอาไปแชร์ต่อพอคนเห็นว่าเราทำอะไรลูกค้าก็เริ่มเข้ามาเริ่มแบบบอกต่อกันว่าเอ้ยตรงนี้มีกล้านะไม่ต้องเพาะเองหรอกเอาไปปลูกง่ายกว่าแล้วต้นกล้าเขาใหญ่เรามีตัวอย่างให้ดูเรามีแปลงตัวอย่างให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็มั่นใจ Shopee เนี่ยคือง่ายในเรื่องของการคุยกับลูกค้า
แล้วอย่างนี้คุณจอยมีวิธีการจัดส่งอย่างไรครับ
ก็ส่งตอนนี้ไปรษณีย์ไทยรับส่งต้นไม้ค่ะก็เราก็จะมีกล่อง
อ๋อไปรษณีย์ด้วย
เราก็ใส่กล่องแล้วเราก็รัดกล่องแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ส่งมันก็ยังมีกระเทือนบ้างตรงนี้คือปัญหาของการขนส่งออนไลน์ แต่ถ้าใกล้ๆเราก็ขับรถส่งเองในจำนวนที่เรามี limit ให้ลูกค้าว่าถ้า10ถาดเราส่งฟรีนะในเขต กรุงเทพปริมณฑลประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าออนไลน์แล้วก็คือส่งได้ทีละถาดลูกค้าก็เขายินดีที่จะรับผิดชอบค่าขนส่งเราก็ส่งให้ได้
คุณจอยคิดว่าในอนาคตการขายต้นไม้ออนไลน์จะเป็นอย่างไรครับ
คิดว่าไปได้ดีเลยค่ะ คิดว่าน่าจะมีขนส่งตัวใหม่ที่ทำเฉพาะเรื่องของการขนส่งต้นไม้เลยด้วยซ้ำเพราะตอนนี้มันมีทั้งไม้ใบแล้วก็ไม้กินอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังส่งออนไลน์แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่เนี่ย มันง่ายกว่าแต่อย่างต้นกล้าเรามันเกิดความเสียหายเราต้องแบบ เลือกขนส่งที่ดีแล้วก็ไหนจะตัวบรรจุภัณฑ์ด้วยอะค่ะ
ตอนนี้ที่คิดว่าจะทำส่งนี้ตัวไหนครับเป็นประเภท
อย่างสมมติเราทำงานกันทีมเนี่ยสมมติว่าใครรับลูกค้ามาปุ๊บถ้าลูกค้าสั่งกล้าสลัดออนไลน์หรือใกล้ๆที่แบบรวบรวมสัก ไม่ไกลมากเราก็วิ่งไปส่งได้แต่ถ้าเป็นพวกผักสลัดหรือผักเคลเนี่ยเราก็ดูของขนส่งที่เป็นของ อินเตอร์ที่ส่งห้องเย็นนะคะอินเตอร์คูลห้องเย็นไว้อยู่แต่ค่าขนส่งก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน เราก็ต้องมานั่ง weight กันค่ะ หรือว่าจะส่งกันวิธีอื่นอะไรประมาณนี้กำลังเป็นเรื่องของอนาคตกำลังคุยกันอยู่ในกลุ่มว่าเราจะไปทิศทางไหนกันดีแต่จริงๆแล้วจำเป็นต้องมีมากเลย มันง่ายต่อลูกค้าง่ายต่อสถานการณ์แบบนี้ด้วยค่ะ
สินค้าในตลาดออนไลน์ที่ขายดีที่สุดคืออะไรครับ
ตอนนี้จะเป็นจุลินทรีย์นมสดค่ะใน Shopee ด้วยความที่มันขนส่งง่ายค่ะส่งง่าย
ใช่ขวดที่อยู่หลังคุณจอยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่อันนี้จะขายอยู่ใน Shopee ใช่ค่ะ ตัวใหม่ก็จะเป็นจุลินทรีย์ปลาจริงๆแล้วเราก็ใช้ในวัสดุของการผสมดินของเราด้วยแล้วก็ฉีดพ่นแล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ทำกันอยู่ในเครือข่ายประมาณนี้ค่ะ
โอเค
เราเป็นเหมือนวัตถุดิบให้แปลงหลักๆก้าก็เปรียบเหมือนวัตถุดิบตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นผักสลัดประมาณนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ก้าเคลอ่ะลูกค้าเองลูกค้าทั่วไปเนี่ยสามารถซื้อไปปลูกแล้วก็ เก็บทานที่บ้านได้เป็นเวลานานก็จะเป็นอะไรที่มาใหม่แล้วก็กระแสดีมากตอนนี้ก้าเคล
กล้าเคลจะแพงกว่ากล้านี้หรือเปล่า
แพงกว่าค่ะแพงกว่า ด้วยของเมล็ดพันธุ์แล้วก็สายพันธุ์บางตัวซึ่งนำเข้ามายากค่ะ ที่ต้นกล้าก่อนนะคะต้นกล้าเนี่ยที่เราทำเนี่ย เริ่มตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ก่อนเมล็ดพันธุ์ที่เรานำเข้ามาเนี่ยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ1 บาทแล้วก็วัสดุปลูกเนี่ยเราก็คิดรวมๆไปอยู่ที่30 บาทต่อถาด ค่าถาดอีกก็ประมาณ5 บาทค่าแรงงานอีก5 บาทก็ตีเป็น10 บาท40 40กับอีก100 100ก็ต้นทุนเนี่ยอยู่ประมาณ150 บาท ต่อถาดนะคะต่อถาดเพาะอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเราขายออกจริงๆเนี่ยเราจะขายอยู่ที่ประมาณ250 บาทเพราะว่าเราจะต้องเลี้ยงให้เขาโตขึ้นแล้วก็จะมีค่าดำเนินการเมื่อสลัดปลูกได้เราก็ตีต้นทุนไปที่ว่าลูกค้าเนี่ยจะรับไปอยู่ที่ต้นละ2.50 บาท ต่อ1ต้นถ้าเทียบกับต้นทุนกับกำไรที่ได้เนี่ยก็ถือว่ากำไรเยอะอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นแปลงสำหรับของแปลงที่ศูนย์บ่มเพาะเนี่ยเขาจะปลูกได้1แปลงเนี่ยได้150ต้น150ต้นก็อยู่ประมาณที่45 กิโล45 กิโลเราคิดราคาเฉลี่ยอยู่ที่120 บาทก็จะได้1แปลงเนี่ยรายได้อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อ1แปลงก็คือแนวคิดของพวกเราที่มาทำรวมกันเนี่ยก็คือเราจะพึ่งพาตัวเองได้เราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็เมื่อเราเลี้ยงดูตัวเองได้เราก็จะสามารถเลี้ยงดูคนอื่นแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ค่ะหลักๆคือเราทำงานกันเป็นทีมเรา ใช้เครือข่ายเป็นหลัก ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ถ้าเรามองถึงอนาคตเนี่ยเกษตรมันเป็นอะไรที่ยั่งยืน เราอาจจะไม่ใช่อาชีพหลักหรือว่าเราจะมองเป็นงานอดิเรกอาชีพเสริมก็ได้สำหรับน้องๆนะคะที่อยากลองทำคือเราต้องเริ่มก่อนถ้าเราคิดอย่างเดียวไม่ได้ค่ะเราต้องเริ่มด้วยเราเริ่มทำเล็กๆที่บ้านเราก่อนทำหลังบ้านปลูกหลังบ้านก่อนลองปลูกกินปลูกแจกเพื่อนแล้วเราก็ลองทำเป็นรายได้แล้วก็เป็นออนไลน์ดูค่ะ ตอนนี้ตลาดออนไลน์ค่อนข้างสำคัญในช่วงยุคโควิดด้วยเราควรจะเป็นตลาดออนไลน์ มาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ปังยังครับคิดว่าปังยัง
ก็มันยังไม่ได้จุดประทัดอะค่ะ เรื่อยๆค่ะเราไปเรื่อยๆเราไม่ได้รีบเราค่อยเป็นค่อยไปส่วนใหญ่ที่คนรู้จักเราก็คือรู้จัก ปากต่อปากแล้วก็ด้วยคุณภาพแล้วก็การดูแลของเราคือใครที่อยากได้ความรู้เราก็ให้ค่ะ ใครที่อยากซื้อเราก็ขาย ติดต่อได้2ช่องทางอ่ะช่องทางแรกก็คือเพจเจจอย Little Farm ภาษาอังกฤษนะคะ JJOY แล้วก็ Little Farm ค่ะตามข้างล่างนี่เลยค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดนครปฐมค่ะ ทีนี้ก็สั่งซื้อแล้วก็เป็นจุดเรียนรู้ได้ค่ะติดต่อเข้ามาเรียนรู้ได้ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เกษตรจังหวัดนครปฐมค่ะ
พี่น้องมาขึ้นทะเบียนเกษตรกรด่วน มาตรการจำกัดการใช้พาราควอตไกลโฟเซตคลอไพริฟอสจะเริ่มแล้ว ห้ามใช้ในพื้นที่ต้นน้ำ พื้นที่สาธารณะ พื้นที่ปลูกผักสมุนไพร ใช้กับอ้อย ข้าวโพด